ค่ะกลับมาถึงช่วงของตีประเด็นในตีข่าวเช้าของเราแล้วค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดำรงค์ พิเดชนะคะอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทยนะคะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการบุกรุกอุทยานแห่งชาติสิรินาถที่ภูเก็ตกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวเพราะว่าในสมัยที่ท่านเป็น ท่านเป็นอธิบดีท่านได้สาวมาตั้งแต่ที่ไหนนะคะท่าน
อธิบดี ค่ะ ทับลาน
ลาน
ทับลานเลยค่ะก็สาวมาเรื่อยๆแต่ทำไมโฟกัสต้องถามว่าทำไมโฟกัสที่อุทยานสิรินาถมากเป็นพิเศษค่ะ
ในช่วงนี้
คืออย่างนี้นะที่ภูเก็ตเนี่ยมันเป็นเรื่องการสู้กันด้วยเอกสาร
อืมค่ะ
นะฮะทับลานเนี่ยเป็นการสู้ด้วยปากเปล่าไปครอบครองโดยไม่มีหลักฐาน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่ภูเก็ตเนี่ย มันบานปลายเพราะไปสร้างคอนโดกลางอุทยาน
อืม
ผมเป็นอธิบดีตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเด็กที่ผมย้ายไปหัวหน้าใหม่เนี่ยรายงานทราบว่าอยู่ๆมาก่อสร้างกลางอุทยานเลย
อืม
ค่ะ
ผมก็ไปดูบินไปดูนะ
โอ้โฮ กล้ามากเลยนะคะ
อืม
ไปเห็นกับตาก็จริงผมก็
ค่ะ
อืม
สั่งให้ตรวจสอบใช้กำลังทั่วประเทศเพราะหน่วยเอาไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ผมให้ป่าไม้เขตทั่วประเทศสิบหกเขตไปจับฉลากกัน
อืม
มีสิ่งก่อสร้างสิบเอ็ดแห่งก็ให้จับกันสิบเอ็ดเขตเพราะเขตเขามีกำลังพร้อม
อืม อืม ค่ะ
นิติกรนิติเกิน
ค่ะ
ก็ดำเนินคดีไปสิบเอ็ด
ค่ะ
รีสอร์ทผมก็เกษียณนะผมสั่งให้จับรายย่อยอีกสามร้อยสิบแปดคดีที่สร้างบ้านกระปกกระแป๊กกระเป๊กทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จับฉลากกันแบบคัดเลือกทหารเนี่ยหัวหน้าหน่วยงานสนามทั่วประเทศ
อืม
หก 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 สองพันกว่าหน่วยงานเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมจับฉลากกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำพร้อมกันทีเดียวจบพอดีผมเกษียณอธิบดี
อ๋อ
ก็ยังไม่จบ
คนใหม่ มาก็ไม่ได้ทำต่อ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
กระทั่งเปลี่ยนมาอธิบดีคนใหม่นี่ก็เริ่มทำต่อ
ค่ะ
ทีนี้สมัยผมทำเนี่ยผมไม่มีตัวช่วยมาก
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีคสชคสชเข้ามา
ค่ะ
ที่ดินก็ปกปิดไม่ได้ก็เอาเอกสารไม่รู้ว่าออกอะไรไปบ้างก็รู้ความจริงหมดแถวนี้
เอากันอืม แชร์กันให้หมดเลย
ค่ะ
ก็บานปลายออกกับเต็มพื้นที่หมด
ค่ะค่ะ
อืม
สามพันกว่าไร่เฉพาะในป่าสงวนเนี่ย
สามพันกว่าไร่
ค่ะ
แล้ว
ในป่าสงวนนี่มีเนื้อที่เจ็ดพันกว่าไร่เนี่ย
ป่าสงวนถูกบุกรุกมาก ค่ะ
ค่ะ
ฟาดกันไปเจ็ดร้อยกว่าละ
โอ
อืม
้
ไอ้ตรงป่าสงวนเนี่ยยังไงก็มีความผิด
ค่ะ
เพราะว่าของเดิมเนี่ยผมเล่าย้อนนี้แต่ป่าเขาลูกเขาเมืองเป็นป่าแห่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
ที่เวลาประกาศป่าสงวนแห่งชาติแล้วเขาสำรวจรังลงรังวัดแล้วก็ ให้ราษฎรที่มีสิทธิการครอบครองมาแจ้งถือการครอบครองใครมีหลักฐานปลูกพืชปลูกผักใครมีสคหนึ่งภายในเก้าสิบวัน
ค่ะ
อืม
ปรากฏก็มีมาร้องทั้งหมดสี่สิบเจ็ดราย
อืม
ค่ะ
นะฮะสี่สิบเจ็ดรายเนี่ยมีแยกเป็นสามสิบแปดรายเนี่ยไม่มีใบอะไรเลย
ค่ะ
แต่ปลูกพืชปลูกพงปลูกผักแล้วก็มีอีกเก้าราย นะฮะที่มีสคหนึ่งกับไม่มีสคหนึ่ง
อืม
อันนี้ไอ้สามสิบแปดรายเนี่ย ปรากฏว่าเป็นผู้ที่โดนดำเนินคดีและศาลสั่งจำคุกให้ออกจากพื้นที่ไปแล้วก็ไม่ชดเชยอะไรให้เลย
อืม
ออกจากพื้นที่อัตโนมัติอันนี้
อืม
ค่ะ
ส่วนอีกเก้ารายเนี่ยเขามีสคหนึ่งอยู่ห้าคน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็มีปลูกทุเรียนกับสตอเขาก็ชดเชยให้ไปต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
ก็ชดเชยไปเป็นเงิน
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
อืม
ส่วนรายที่สองอีกสี่รายเนี่ยเขาถือว่าทำกินก่อนกฎหมายที่ดิน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ไม่มีหลักฐานก็ให้ค่าสินไหมทดแทนต้นละร้อยบาทสตอ
ค่ะ
ค่ะ
กับสตอกับอะไรนั่น
ทุเรียนป่ะคะ
ทุเรียนนะ
อา
ค่ะ
ก็ให้ไปเรียบร้อย ก็ประกาศเป็น ป่าสงวนแห่งชาติวันที่
ป่าสงวน
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้น
ก็ถือว่าตอนนั้นคลีนเคลียร์แล้วเพราะว่าออกหมดแล้ว
เลียหมดรังวัดชัดเจน
นะคะ
อืม
ก็ปรากฏมีสองรายที่มายื่นกรรมการเขามีกรรมการเรียกกรรมการที่ดินมีผู้ว่ามีป่าไม้จังหวัดมีนายอำเภอมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ค่ะ อืม
เรื่องนางเชยกับนายเล็ก
อืม
ค่ะ
นายเล็กสงวนวงก็มายื่นคำร้องนายเล็กเนี่ยมีสองแปลงสิบสองไร่เนี่ยชดเชยไปแล้วชุดแรกที่ห้าราย
ค่ะ
ค่ะ
แต่นายเล็กมีอีกหกไร่สองงานอยู่ติดขอบป่าสงวน
ค่ะ
อืม
นางเชยเนี่ยมีห้าไร่สามงานแปดสิบตารางวาอยู่คนละหมุดอยู่ห่างไกลแต่ขอบป่า
ค่ะ
ก็มีมติให้กันออก ถือว่ามีสคหนึ่ง
ค่ะ
กันออกไว้ในบันทึกรังวัดชัดเจนจด
การออกหมายความว่าให้เขาทำกินก่อน
ให้ทำกินได้มี
การออกจากการเป็นพื้นที่ป่าสงวน
ใช่ถูกต้องก็มีบันทึกทิศเหนือจดอะไรกี่เม็ดกว้างกี่เม็ดกี่เม็ดชัดเจน
อ่า ค่ะ
จากนั้นประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติเสร็จกระทั่งปี สองห้าสองสี่ อุทยานแห่งชาติประกาศทับป่าสงวนแต่นี้อุทยานแห่งชาติประกาศเนี่ยป่าสงวนมี
อืม
เจ็ดพัน กว่าไร่ทับหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
และยังได้พื้นที่ผนวกอีก เจ็ดพัน กว่าไร่พื้นที่ทางบกนะ
ค่ะ
ค่ะ
และมีป่าเลนเพิ่มมาอีก สามพัน กว่าไร่
ค่ะ
น้ำอีก สามหมื่น กว่าไร่ตี
อืม
ค่ะ
เป็นตารางใหญ่หมด
อืม
พื้นที่ที่ สี่หมื่น กว่าไร่
อืม
ก็เป็นอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเอกสารสิทธิ์ยังไม่มีกระทั่งปีสามสอง
ค่ะ
เป็นยุคที่บูมที่สุด สนามรบเป็นสนามการค้าอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ
อืมอืม
ที่ดินย้ายมาใหม่ก็ไม่รู้เรื่องว่าความเป็นมาเป็นไปไอ้ป่าสงวนนี้เป็นมายังไงอาจจะเคยชินที่ไหนมาหรืออะไรมาก็ไม่รู้
อ้าว ค่ะ
อืม
ก็เอาสอข้อหนึ่งบินมาใส่เลย
อ้าว
อ้าว มาแจกสคหนึ่งอีก
เริ่มก่อนเลย
โอ้
ก็เริ่มเอามาผมไม่รู้เอาไอ้ที่เวนคืนหรือเปล่าที่ไหนมายังไม่ต้องไปตรวจสอบจริงๆก็เริ่มออกเริ่มออกสามสองทยเริ่มทยอยออกก็ยังไม่มาก
ค่ะ
จนกระทั่งสี่สอง สี่สาม สี่สี่เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นลามหมดลามต่อตัวไปเรื่อยๆกระทั่งห้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ห้าสองล่าสุดก็ลามต่อตัวไป
ค่ะ เออ
ก็เต็มพื้นที่หมด
โอ้
ฟังดูมันเป็นการทำงานของสองสองหน่วยงานที่คนละทิศทางกันเลยนะ
เป็น อา อีกอีกที่หนึ่ง
ที่ดินก็จะแจกที่ดิน
อันนี้ก็ดูแล
กรมอุทยานก็จะคุ้มครอง
เออ
บางคนก็ไปเอากับเขาด้วยเจ้าที่
ว่าไงเนี่ย
เจ้าที่
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ
อ่า
ในช่วงเวลานั้น
เจ้าที่ของรัฐป่าไม้เราเนี่ยก็ไปร่วมกับเขาด้วย
เออนั่นแหละ ค่ะ
อืมค่ะ
ก็นี่ต้องสอบกันไป
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ท่านอธิบดีเนี่ยไปมอบให้กับ ดี เอส ไอ เมื่อวานนี้ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดมีอะไรบ้างคะ
ให้คสชด้วยใช่ไหมคะ
คือเมื่อวานนี้ผมเอาเอกสารทั้งหมดความเป็นมาเป็นไปของป่าสงวนเขารวกผาเมืองเนี่ยไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้ปปช
อืม
ค่ะ
ไปให้ปปช
ไปให้อธิบดีกรมที่ดิน
นะ ค่ะ
อืม
ไปให้ ดี เอส ไอ
ค่ะ
อืม
คือในกรณีป่าสงวนท่านไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรอีกแล้วถ้าออกหลักฐานนี่ดำเนินคดีได้ทันทีเ
เพราะเป็นป่าสงวน
อืม เพราะมันป่าสงวนอยู่แล้ว
พราะไอ้นี่คือเอกสารราชการ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่มโนภาพนึกเอาคาดการว่าคาดการว่าไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนนอกเขตป่าสงวนที่ออกเป็นโฉนดแล้วเนี่ยต้องพิสูจน์กัน
อืม
ค่ะ
โดยปรากฏโชคดีมีภาพถ่ายดาวเทียมปี สองห้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
คุณทำกินคุณบอกสองก่อน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยเป็นป่ากำมะหยี่ไม่มีรอยทำกินเลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเสร็จ
อืม
อืม ขออนุญาตพี่เอี้ยง แล้วเนี่ย อย่างกรณีพวกพวกหลักฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทางด้านของกรมอุทยานเอง กรมป่าไม้เองเขาไม่ได้มี
เขาก็มีเหรอคะ
ข้อมูลแบบนี้ทำไมต้อง
อืม
คือค้นไม่ถึงไงเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ค้นกันอย่างนี้ไงอยู่ในกรมอุทยานแห่งชาติอยู่สำนักฟื้นฟู
ไปพี่เอี้ยงไปยื่นอ่ะ อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีใครไปค้นไง
อ๋อ
แล้วพี่เอี้ยงออกมาเหรอ
จริงๆผมเนี่ยจะเอาไว้สู้กันในศาล
อ๋อ อาค่ะ
ค่ะ
ผมเป็นอธิบดีเนี่ย
สมัยตอนที่เป็นอธิบดี
อ่าผมถ่ายเอกสารมาแล้วกลัวโดนทำลาย
ทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
แล้วผมเกษียณมาผมก็กลัวโดนทำลายผมก็ถ่ายเอกสารออกมาไว้หมด
อืม
ค่ะ
อ๋อ
กระจายไปทุกที่การเอกสารปึกใหญ่นี้โดนทำลาย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เก็บไว้เอกสารพวกนี้
ค่ะแสดงว่าตั้งแต่เป็นอธิบดีแล้วก็รู้ว่าตัวเองจะเกษียณเนี่ย
ผมถ่ายเอกสารไว้แล้ว
จะยืนยันว่าจะต้องดูแลเรื่องผืนป่าตลอด
ต้องขึ้นศาลไง
อืม
ตั้งต่อไปนะค่ะ
ใช่ผมต้องขึ้นศาลไงไปพิสูจน์กันในศาลแต่วันนี้ผมพยายามสู้ให้เรื่องมันถึงศาล
อืม ค่ะ อืม
เรื่องมันก็จะไม่ค่อยจะถึงศาล
อืม
อืม
เขาจะสั่งไม่ฟ้องสั่งไม่ฟ้องหลุดกัน
ทำไม
ก็คือยกตลอดในชในช่วงที่ผ่านมาที่ท่านต่อสู้นี่กี่ปีแบบตรงเนี้ยค่ะ
หมด ก็สามปีนี่ล่ะ
สามปีที่ผ่านมา
สามปีที่เป็นอธิบดี
อ่าผมเพิ่งสองปีกว่าๆเนี่ยผมเป็นอธิบดีปีห้าห้าใช่ไหม
อา อืม
เกษียณห้าหกเพิ่งปีกว่าๆเกษียณเนี่ยเกือบสองปีอ่า
ค่ะ ที่ต่อสู้กันอย่างแบบเต็มที่อ๋อก็มีการแบบไม่ให้ฟ้องตลอดเลย
คือไอ้ผมต่อสู้เนี่ยผมไม่มีอำนาจทางรัฐ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่ผมก็ในนามตอนนั้นเป็นพรรคการเมืองผมก็สู้เรื่องในนี้ต่อ
ค่ะ ค่ะ
อื
ไปเ
ม
ค่ะ
พราะเป็นพรรคเรื่องป่าเรื่องสัตว์ป่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้พอนำไปยื่นให้หลายหน่วยงานรวมถึงคสช.ด้วยเนี่ย มีผลตอบรับยังไง และทิศทางต่อไปจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
คสช.ยังไม่ยื่นเรื่องนี้
ยังไม่ยื่นเหรอ
ยื่นปปช
แต่ผมยื่นให้ปปช.
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อธิบดีกรมที่ดิน
อืม
แล้วก็ ดี เอส
ดีเอสไอ
ไอ
คือเขากำลังเข้าไปดำเนินการสอบสวนเนี่ยเพราะถ้าไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาป่าสงวนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเชื่อสคหนึ่งหมด
อืม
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 เราต้องการจะลบล้างสคหนึ่งว่ามันไม่มีแล้ว
ก็มันเป็นเอกสารอะ ค่ะ
อืม
คือพยายามขั้นตอนแรกก็คือว่าจะต้องบอกว่ายืนยันว่าไอ้สคเนี่ยมาได้โดยไม่ถูกกฎหมาย
ก็มันเอกสารราชการเขาเวนคืนหมดแล้วไม่มีแล้ว
อืม แล้วยังจะ
แล้
ป่าสงวน
ไปแจกอีก
วจะมี
เนี่ยแล้วยังคุณเอาสคหนึ่งลอยมาจากไหนมาออกอีกล่ะ
อืม มาออก มันก็คือเอกสารที่
อ่า
ที่ออกเท็จไง
มัน มันผิดนั่นแหละ
ก็
อา
ใช่ไหมคะ
บินมาเหมือนนกอะแหละ
ออกเท็จ
เออ
<chuckles> ต้องงั้นก็ต้องบอกว่าข้าราชการกรมป่าไม้ที่จะเรียกว่าเจ้าหน้าที่แหละนะคะ
บางคน
อ่าก็บางคนที่มีส่วนเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เกิดขึ้นภายในปีสองปีที่ผ่านมามันเรื้อรังมานานมากแล้วนะ
คืออย่างนี้เจ้าที่ป่าไม้เนี่ย
อืม
เขารู้แต่ไม่แจ้ง
อ๋อ
เปิดไฟเขียวนะ
อ่า
ไม่เซ็นไม่อะไร
มองผ่านเฉย
ที่ดินก็ไปออกอะไรกันยังไงกูกูก็ไม่สนใจ
ๆ อืม
กูก็เฉยเข้า
อืม
อืม
กรุงเทพซะติดราชการกรุงเทพ
อืม อืม
คือจะเป็นลักษณะนี้บางคน
อืม
อืม
ไปชี้แนวจริงแต่ชี้ข้างนอกแต่ไอ้ที่ดินทำมาออกข้างในอุทยานชี้อีกที่มาออกอีกที่หนึ่ง
อืม อืม
ค่ะ แต่ก็เห็นยุคนี้ท่านอธิบดีป่าไม้ท่านปัจจุบันก็
เขาก็ตื่นตัวดี
แต่ตื่นตัวดี
ตื่นตัวค่ะพร้อมลุยก็เพิ่งไปลงลุยมาซีรีน่าก็เพิ่งลงไป แต่ว่าจริงๆซีรีน่าตอนนี้เป็นอุทยานใช่
ค่ะ
เป็นอุทยานแห่งชาติ
ไหมคะมันก็เป็นหน้าที่ของอุทยานไม่ใช่ของป่าไม้
แล้วที่ ท่านไปดูไปลุย ตอนนี้คอนโดนั้นยังอยู่ไหมคะ
ก็กำลังก่อสร้างอยู่
อ๋อ
คือพวกนี้ไปกู้แบงก์มาทางนั้นแหละมูลค่าสามสี่พันล้านสามสี่พันล้าน
อ๋ออ๋อ
อืม
ยังมีพื้นที่ที่เหมือนว่าก็เตรียมสร้างอีกเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็เตรียมสร้างไงแล้วก็เตรียมจะออกยังดื้อดึงอีก
อ๋อ จะออกอีกสองข้อหนึ่ง
จะออกต่ออีกตอนนี้เห็นก็สั่งระงับอยู่ไง
อืม อืม
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเจอเนี่ยไม่ใช่เจอรายธรรมดาเจอตอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าแต่ละที่ที่สามสี่พันล้านนี่มันไม่ใช่คนธรรมดาไปทำได้นะ
ค่ะ
ผมจะบอกที่ภูเก็ตนะ
คะ เป็นนักธุรกิจเลยนะเนี่ย
ทั้งต่างชาติทั้งอิทธิพลทั้ง วี ไอพี
ค่ะ
เต็มไปหมดวันนี้
ลองเข้าไปรื้อดู
ออกต่อต่อมาและขายให้รัสเซีย
อ่า
อืม
อืม
ใช้คนไทยนอมินี
อ๋อ
อืม ไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จะยุ่ง
ที่ว่าอืม
คะ ที่เป็นของชาวต่างชาติ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ขายขายกันหมดละคนไทยเข้าไปหุ้นนิดหน่อยอะไรต่างๆส่วนใหญ่นะ
อืม งั้นแสดงว่าพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยทั้งป่าทั้งอะไรก็จะเป็นพื้นที่ของชาวต่างชาติไปหมดละ
อืม
ใช่
เป็นของไม่ใช่คนไทยเลย
ก็เงินดีต่างชาติเขามองราคาถูกจะตายเทียบเงินขอ้งเขานี่
โอ โอ้
อืม
ประกาศขายเป็นยูโรอย่างนี้
ใครๆก็อยากมาที่ภูเก็ต
มันเคยพูดจริงๆมีคำพูดว่าเออถ้าไปตอนนี้ไปภูเก็ตเนี่ยแทบจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่คนไทยอยู่ได้ละอีกหน่อยถ้ามีการไล่ที่เนี่ยชาวไทยอยู่ไม่ได้เลย
แผ่นดินชาวต่างชาติเขา
เมื่อก่อนเราไปภูเก็ตเราเห็นบ้านบนเขามีไหมไม่มี
ไม่มีค่ะ
วันนี้เต็มหมดเห็นไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ออกกันไปได้ยังไงล่ะน่ะ
อืม
ค่ะ
อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติที่สมเด็จพระนางเจ้าพระราชทานนามสิรินาถ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
เมื่อปีสามห้า
คะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราข้าราชการเราจะนั่งดิงดูดายยังไง
ค่ะ
อืม
พระทานนามท่านอุทยานแล้วตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ป้ายหรือไง
ค่ะ พี่ยังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่เองอุทยานทั้งป่าไม้นี่ก็ต่อสู้เรื่องของการดูแลผืนป่ามามาพอสมควรมาเยอะแหละ
อืม
แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ ในยุคของคสช.พี่เอี้ยงมองเห็นว่ามีแสงสว่างยังไงบ้าง
ก็เป็นโอกาสทองแล้วไงวัน
ยุคนี้
ค่ะ
นี้
ค่ะ อืม
เพราะวันนี้เนี่ยทุกส่วนราชการก็กลัวกันหมดกลัวโดนย้ายแม้กระทั่งผู้ว่าผู้เวอร์ก็กลัวหมด
ค่ะ
ไม่ว่าที่ดินที่ดินอะไรก็กลัวหมดเรียกเอกสารอะไรต้องยอมหมด
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนผมไปเรียกใครมาไม่มี
อืม
คือหมายว่าถ้าจะทำอะไรทำยุคนี้แหละ
อ่า
รีบทำเลยรีบตรวจสอบ
ใช่ไหม
ใช่ผมไปผมเรียกใครยังไม่มีใครสนใจมีขอดูเอกสารยังไม่ได้เลย
อืม
ถามจริงๆตอนที่ท่านเป็นอธิบดีเนี่ยแล้วท่านลงไปพื้นที่อย่างทับทับลานอะไรทั้งหลายที่ไปรื้อถอนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เจอปัญหา ความปลอดภัยในชีวิต มีการจะ
ข่มขู่อะไรไหมคะ
ข่มขู่อะไรหรือว่า กับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเปล่า
คืออย่างนี้ ข่มขู่ไหมไม่มีกลัวไม่กลัว
อืม
คนมนุษย์ทุกคนก็กลัวทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องทำนะ
ค่ะ
แล้วมีไหมคะ
ไม่มี
อืม
ไม่มีใครมา
ก็ไม่ไม่เห็นมีอะไรนะก็กลัวแต่ไม่มี
อืม อืม
ค่ะก็ถึงว่าก็ยังเดินหน้าในช่วงนั้นได้อย่างอย่างเต็มที่ในในหน้าที่ของอธิบดี
ก็ก็พยายามทำให้ให้ไม่อยากให้เป็นภาระคนอื่นไง
อืมอืม
อืม
จริงๆเราจะไม่ทำก็ได้เราเกษียณนะที่พูด
ค่ะ ค่ะใช่
อืม
ตรงๆเลยแต่ว่า
ตอนนั้นก็ท่านก็ใกล้เกษียณแล้วนะคะ
อ่าไหนๆทำแล้วอย่าเป็นภาระ
อืม ทนไม่ได้นะคะ
เอาลายใหญ่ๆที่ผมทำผมพยายามเอาลายใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีคนเคยพูดว่าโอ้ยนี่ท่านอธิบดีไม่อยากจะเกษียณแบบสบายๆเหรอไปไปไปหาเรื่องเจอตอเนี่ยตอนนู้นน่ะ
เจอตอเจอตอ <chuckles>
มันมันไม่ใช่เจอตรงเจอตอนคือตอนผมทำทับลานผมไม่ได้มองของใครเลยนะ
ค่ะ
อืม
ผมให้จับฉลากพิกัดแล้วก็ไปจับตามนั้นหมดสี่ร้อยกว่าลายเนี่ยผมไม่เคยรู้ของใคร
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งปวงทุกทุกทุกที่ที่ไปรื้อถอนเนี่ยคือคดีสิ้นสุดแล้วถึงที่สุดแล้วศาลสั่งให้รื้อถอนแล้ว
ถึงจะไปรื้อถอน
คืออย่างนี้ไอ้คดีทับลานเนี่ยบางคดีไม่ถึงศาลแล้วเพราะมันไม่มีตัวตน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอา
ไอ้คดีถึงศาลนี่คือการมีเจ้าของก็ต่อสู้กัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
นะ
อันตอนนี้เราเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเกษียณแล้ว ท่านเกษียณแล้วท่านต่อสู้ในฐานะของความเป็นหัวหน้าพรรคด้วยป่ะคะ
เกษียณแล้ว ก็จริงๆก็ไม่อยากพูดการเมืองจริงๆก็เราก็เกี่ยวนี่แหละแต่
ไม่เป็นไรพูดได้อะพูดอ่า
ค่ะ
เป็นเรื่องอย่าไปเรียกพรรคการเมืองผมยังไม่อยากเรียกเพราะมันเรื่อง
ตอนนี้ผลประโยชน์ของประเทศ
มันเรื่องทรัพยากรธรรมชาติกับสัตว์ป่าไอ้การเมืองนี่ต้องเอาทุกวงการทุกเศรษฐกิจของผมไม่ใช่ผมทำเฉพาะเรื่องนี้เรื่องสิ่งที่รู้
อืม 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 เพราะว่าโฟกัสมาตั้งแต่ท่านเป็นอธิบดีแล้ว
อ่าทำเรื่องสิ่งที่ตัวเองรู้ไอ้ที่ไม่รู้อย่าไปยุ่ง
อืมเพราะท่านรู้มาเยอะแล้วก็รู้ว่าตรงไหนที่มันกำลังจะสูญเสียสูญหายนะคะ
อือฮึค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าท่านบอกว่านักธุรกิจใหญ่ๆก็มีนะคะ บรรดานักการเมืองก็มีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าพูดถึงคำว่านักธุรกิจนักการเมืองก็ทำให้รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยจะต้องมีการกีดกั้นกีดกันในเรื่องของการท่านที่ให้นำนำข้อมูลไปให้กับผู้ตรวจสอบ ท่านจะเอาข้อมูลไปถึงคสช.เลยไหมคะ คราวนี้เห็นปปช.ก็ไปละ ดี เอส ไอ ก็ไปละ
คือคืออย่างนี้ถ้าเรียกประชุมผมต้องเข้าประชุมอยู่แล้วเพราะประชุมกันครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ท่านท่านผู้บัญชาการทหารเรือเรียกประชุมที่กองทัพเรือ
ค่ะอ๋อเพราะท่านเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ
อ่าผมก็เสนอไปหกข้อหนึ่งตั๋วรูปพรรณช้างป่า
ค่ะ
อืม
ป่าไม้พยุง
อืม
ยกเลิกสคหนึ่งนะแล้วป่าปลูกป่าแนวใหม่อะไรเงี้ยผมก็เสนอไปให้ท่านหมดแล้วแล้วท่านก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
สิรินาถด้วย
ค่ะ
ท่านก็เริ่มสิรินาถนี่
ค่ะ
อืม
อยากจะฝากอะไรถึงข้าราชการไทย หรือว่าเจ้าหน้าที่ในกรมอุทยานต่างๆของของกรมป่าไม้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาผืนป่าให้กับเราด้วยกับลูกหลาน
ก็วันนี้นะฮะถือว่าเป็นโอกาสดีทั้งสองกรมทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานนะฮะ
กรมอุทยานค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกรมป่าไม้วันนี้ทิบดีก็ตื่นตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะลุยก็ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็คสช.ก็ใช้กำลังทหารเข้ามาช่วยทุกอย่างก็ราบรื่นหมดนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นการรวบรวมสามัคคีทำงานเพื่อชาติกันผมก็ดีใจด้วยนะ
อืม ค่ะคือเห็นภาพที่ดีแล้วล่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งท่านอธิบดีกรมอุทยาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านอธิบดีกรมป่าไม้ท่านธีรพัฒน์ประยุนสิทธิ์ด้วย
กรมป่าไม้
ค่ะ
นะ
ก็ถือว่าเป็นยุคทองของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้เรื่องของอุทยานเรื่องต่างๆนานาที่เข้ามาจัดการในช่วงนี้กันนะคะ
ค่ะแต่เราก็ชัดเจนนะเห็นทางท่านคสช.ท่านประธานท่าน ท่านชัดเจนว่าจะดูแลเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชัดเจนในยุคนี้
เรื่องนี้ ค่ะค่ะ ค่ะก็คงจะต้องฝากให้ท่าน
นะคะ
<laughs> ท่านท่านดำรงช่วยช่วยสานต่อ แล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในยุคที่ว่าก็หลังวัยเกษียณแล้วยังต้องทำหน้าที่นะคะ ต่อสู้ให้กับเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ฝากคนไทยด้วยผืนป่าผืนอุทยานเป็นของคนไทยของเรานะคะ เป็นของประเทศชาติด้วยนะคะ การที่จะให้ต่างชาติเข้ามาครอบครองนั้น ก็เป็นเรื่องที่ทำได้แต่ต้องถูกกฎหมาย
ใครก็ครอบครองไม่ได้แล้วนะคะอุทยาน <laughs>
นะคะ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่ได้จริงๆนะคะไม่ได้จริงๆนะคะอ่ะละค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลย
นะ ไม่ได้เลยนะคะ อ่าละค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านดำรงค์ พิเดชค่ะ
ค่ะเรามีของที่ระลึกนะคะจากนิวทีวีของเราค่ะช่องสิบแปดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ